ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมินผลการปฏิบัติงานพนักงานราชการ ตำแหน่ง บรรณารักษ์ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด รอบการประเมินครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้เข้ารับการประเมิน นางสาวภัทรศยาวรรณวัฒน์ ตำแหน่ง บรรณารักษ์ ส่วนที่หนึ่ง ผลสัมฤทธิ์ของงาน ประกอบด้วย ห้า ตัวชี้วัด สิบสาม ตัวบ่งชี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง คุณภาพการจัดทำแผนปฏิทินการปฏิบัติงาน ข้อมูลพื้นฐานห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาล ตั้งอยู่พื้นที่สาธารณประโยชน์ร่วมกับสกรระดับอำเภอนาตาล ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งเก้าห้า หมู่ สิบหก ตำบลนาตาล อำเภอนาตาล จังหวัดอุบลราชธานี ได้ทำพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาล มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานทุกเดือน บริหารจัดการข้อมูล โดยใช้ระบบ แอล อาร์ แอล เอส ในการจัดทำข้อมูลสารสนเทศ เช่นการลงทะเบียนหนังสือ การรับสมัครสมาชิก รวมไปถึงการประชาสัมพันธ์ เผยแพร่กิจกรรม บรรณารักษ์ดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงานประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายจุดเน้น และยุทธศาสตร์ ของสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดอุบลราชธานี ตัวชี้วัดที่สอง ความสำเร็จของการปฏิบัติงาน ในปัจจุบันห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาล จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านในรูปแบบที่หลากหลาย ทั้งภายในพื้นที่ห้องสมุด กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ร่วมกับภาคีเครือข่าย กิจกรรมพัฒนาห้องสมุดมีชีวิต กิจกรรมส่งเสริมการอ่านผ่านสื่อออนไลน์ โดยบรรณารักษ์ได้จัดทำห้องสมุดออนไลน์ในรูปแบบความรู้แบบอีบุ๊ก เพื่อให้ผู้รับบริการสามารถเข้าถึงการให้บริการของห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาลได้มากขึ้น การนำหนังสือออกให้บริการในบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ดำเนินงานร่วมกับภาคีเครือข่าย มุ่งเน้นการจัดกิจกรรมให้ผู้รับบริการได้เข้าถึงทุกกลุ่มเป้าหมาย ตั้งแต่เด็กปฐมวัยจนถึงวัยผู้สูงอายุ การดำเนินงานบ้านหนังสือชุมชน ในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาล ได้ดำเนินการบ้านหนังสือชุมชน จำนวน ห้า แห่ง เพื่อกระตุ้นและส่งเสริมนิสัยรักการอ่านให้กับประชาชน โดยเฉพาะผู้ที่อยู่ในชุมชนห่างไกลตัวอำเภอ เพื่อสร้างโอกาสให้กับประชาชนได้เข้าถึงแหล่งเรียนรู้ใกล้บ้าน ตัวชี้วัดที่สาม การปฏิบัติงานอื่นๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุมในหน่วยงานสถานศึกษา ตามที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา เป็นคณะทำงานตามโครงการที่ได้รับการแต่งตั้ง ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติงานด้วยความเต็มใจ มีจิตอาสา เสียสละ และตั้งใจ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายกับราชการ ตัวชี้วัดที่ สี่ คุณภาพของผลงาน ข้าพเจ้ามีการดำเนินงานตามนโยบายเร่งด่วน มีการจัดทำแผนโครงการกิจกรรมที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ นโยบาย และจุดเน้นของกรมส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อให้กลุ่มเป้าหมายได้รับโอกาสทางการเรียนรู้ ในไตรมาสที่ หนึ่ง และไตรมาสที่ สอง ข้าพเจ้าได้จัดทำแบบประเมินความพึงพอใจผู้เข้ารับบริการ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ของห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาล โดยสุ่มเก็บแบบสอบถามจากผู้ใช้บริการจำนวน หนึ่งร้อย คน ผลการสำรวจพบว่าผู้เข้ารับบริการมีความพึงพอใจระดับมากขึ้นไป ร้อยละ เก้าสิบห้า ของจำนวนผู้เข้ารับบริการในแต่ละครั้ง ตัวชี้วัดที่ ห้า ความสำเร็จของการสรุปผลการปฏิบัติงาน และเสนอแนวทางการปรับปรุง และพัฒนาผลการปฏิบัติงานที่ดี ข้าพเจ้านำความรู้ทางเทคโนโลยี มาปรับใช้ในการทำงาน บริหารงานห้องสมุดประชาชนอำเภอนาตาล ให้เกิดความรวดเร็ว ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท และใส่ใจในรายละเอียดของงานอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้สามารถบรรลุเป้าหมายของหน่วยงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยมีผลงานที่เป็นรูปธรรมและเกิดประโยชน์ต่อองค์กรอย่างชัดเจน การดำเนินงานในปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข้าพเจ้าใช้นวัตกรรม Reading Game โดยใช้เทคนิค สาม อาร์ ในการจัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ และเมื่อวันที่ สอง เมษายนที่ผ่านมา ได้จัดส่งผลการปฏิบัติงานดังกล่าว เข้าร่วมการประกวดนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน หนึ่ง ครู หนึ่ง บรรณารักษ์ หนึ่ง นวัตกรรม ซึ่งข้าพเจ้าได้รับรางวัลชมเชย ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านด้วยความเคารพอย่างสูง